นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะคะ ของ บ้านสวน ครูสุบินค่ะ อีกมุมหนึ่งนะคะ อยากให้ เพื่อนๆลองลองมาสัมผัสบรรยากาศ ทางบ้านยายน้องนะคะ ค่ะ เชิญค่ะ เชิญมาสัมผัสบรรยากาศทางบ้านยายน้องนะคะยายน้องอีคิวยินดีต้อนรับเสมอค่ะ เชิญนะคะ รถคันนี้ยังใช้งานได้อยู่เลยค่ะเนี่ย <laughs> สำหรับแขกมาอยากทดสอบอยากทดลอง ลองขับลองขี่เบิ่งก็ได้ค่ะ <laughs> ใช้งานได้อยู่ ค่ะ <laughs> บ่บ่แม่นรถห้างเด้อค่ะเนี่ยเด้อ <laughs> ใช้ได้อยู่ <laughs> ค่ะยายน้องก็มา เปิด มุมหนึ่งของบ้านสวนของอ้ายนะคะของพี่ชาย ค่ะมาให้เบิ่ง เชิญนะคะ เชิญเพื่อนๆทุกท่านผู้ใด คืออยากมาเที่ยว อยากมาเบิ่งบรรยากาศความหนาวของ ภูแลนคา ก็เชิญนะคะ บ้านสวนครูสุบิน <laughs> เชิญนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับ ค่ะ ซึ่งเพิ่นก็มีบ้านพักรองรับค่ะ มีบ้านพัก ค่ะ คือบ้านพักรองรับ พี่ๆน้องๆ ค่ะ เชิญนะคะ มื้อนี้ยายน้องก็ได้โอกาส มาถ่ายทำให้แก่เพื่อนๆได้เห็น สภาพบรรยากาศนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศ ใกล้ๆกับ บ้านยายน้องนี่แหละค่ะบ้านยายน้องอีคิวนะคะ มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง เชิญค่ะหามีผู้ใด มาทางนี้ อยากมาแวะมาพักมาเซานะคะอำเภอเจียงค้อฮะเนี่ยจังหวัดชัยภูมิเนี่ยเด้อค่ะเด้อ เชิญค่ะ เชิญมาเที่ยวมาเยี่ยมมายาม คันเวียนหัวแหน่จักหน่อยก็ขออภัยนะคะ <laughs> มือยายน้องกะ มันก็บ่นิ่มบ่นิ่งนะคะ <laughs> นี่ค่ะคือบรรยากาศ อยากให้เห็นบรรยากาศ มานะคะ ผู้ใดมีโอกาสมาทางนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวยายน้องนะคะ อยากมากางเต็นท์นอนเล่นเสริมเอาบรรยากาศก็ได้ค่ะ ค่ะเชิญค่ะมื้อนี้ยายน้องก็ได้โอกาสมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้เห็น ได้เห็นสภาพได้เห็นบรรยากาศนะคะ ยายน้องก็จะขอจบคลิปลงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ พร้อมขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ให้กำลังแรงใจแก่ยายน้องอีคิวเสมอมา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกท่านนะคะ ยายน้องก็ขอสวัสดี จบคลิปลงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ